มึงต้องปล่อยมาเลยมึงปล่อยสคริปต์มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าแล้วมันจะได้ไม่เกิมไงมึงดูถูกความสามารถพวกกูมึงด้อยค่าพวกกู
เบาอ่ะ ทำไมอ่ะ โหอุ๋มด้อยค่าบอสเลยเหรอ
มันด้อยค่าพวกเราเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ด้อยค่าอะไรจะได้50บริษัทที่เขาอยากทำงาน
ไม่เกี่ยวกันกับมึงเลย
คนละเรื่อง
อันนี้บริษัทของกูหมายถึงว่าอันนี้คือรางวัลของบริษัทกูมึงคือพนักงานไอ้อูมึงเข้าใจอะไรใหม่ด้วย
ใช่ ใช่ เป็นมันกับกู
เฮ้ยมึงอยู่ดีกว่า มึงหนักเลยมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยบอกว่าโอ้ยเดือนนี้ลูกค้าเต็มเลยรายการนี้ไอสัตว์ตาลุกเลยตาลุกเลยโอ้โหตรงนี้หารเท่าด้วย
สวัสดีครับ
<laughs> คุณเห็นถ้วยยังนี่ Best Place to Work in Thailand ครับ 2022 ครับโอ้โหโคตรคูลอยู่อันดับ45นี่คือ พ่อแม่ก็ต้องภูมิใจตัวกูนะ ในใจตอนแรกกูคิดนะแม่งตัดต่อแกล้งกูแน่ๆเลยสักพักรางวัลส่งมาไอ้เชี่ยของจริง
ตอนแรกไม่เชื่อด้วยเหรอ
ตอนแรกไม่เชื่อ แล้วเขาส่งเค้กมาให้ด้วย ขอโทษนะครับ Work Venture ครับไม่เห็นเค้กจริงๆเพราะวันรุ่งขึ้นมาเค้กเละเทะไปหมดเลยไม่มีใครแช่ตู้เย็นให้กูด้วย
ทำไมอ่ะ
หมดช่วงประเมินแล้วเหรอครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแบบชาวเน็ตเดี๋ยวมึงจะรู้สึกว่ามึงจะเบื่อคอนเทนต์เกินไปเราเปลี่ยนจากประเมินพนักงานเป็นประเมินเพื่อนไหม
โห
ดีป่ะ
ดีครับไอ้เหี้ย
ประเมิน
แหมเสียงแข็งเชียวชิบหาย
เป็นคอนเทนต์แบบประเมินพิธีกรร่วมไหมตอนนี้พิธีกรร่วมมีใครมีอาร์ตพี่ป๊อปอีนี้3ชื่อเนี้ยกูรู้เลยสัตว์ใครไปก่อน
พี่ป๊อป
กูรู้เลยว่าชาวเน็ตแม่งจะโหวตใครก่อนแต่ได้เวลาปล่อยน้องมายังอะแขกรับเชิญนี้มาเชิญจ้าพลอยชมพูเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
โอเค มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอโทษนะคะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าพวกพี่ต้องกินต้องใช้ลูกฮะ
เงาวับเลย
ขวดลองก้าเหรอ
ขวดลองก้าครับผม ครับสวัสดีนะคะน้องพลอย
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พลอยน้องพลอยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ะ ปีนี้จะ22
พี่ครับพี่ปรับ exposure กล้องผิดหรือเปล่าครับทำไมพี่โอ๊ตกับพี่อาร์ตดำๆครับ
โอ้ย
ไม่ใช่คือน้องขาวนะ
ครับ
น้องขาวพวกกูดำนะหนูพูดได้กี่ภาษาคะ
ก็เป็นเยอรมันสามภาษาหลักๆที่แบบ
ไทยเยอรมันอังกฤษ
อ๋
ใช่ค่ะ
โอ้โหหนูคุยกับเพื่อนพี่สบายเลย
อ เยอรมันสวัสดีเนี่ยอะไรนะ
Guten Tag
ฮะ
นะ แหมจังหวะห้ามเมื่อกี้แววตามึงแม่งคือว่างเปล่าสุดๆเลยอะ
Guten Tag
กุนชาก
ใช่
อ๋อกุนชาก
Guten Tag
กุนชาก
Guten Tag
สวยภาษาเยอรมัน
สวย
Schön.
ฮะ สมมุติให้หนูแนะนำตัวเป็นภาษาเยอรมันหน่อย
น้ำเสียงเหรอ
Hallo, ich bin Janine Weige, ich bin 22, ich werde 22 Jahre alt und ich komme aus Deutschland und ich lebe jetzt in Thailand.
โห มันจับใจความอะไรไม่ได้เลยอ่ะคำหยาบเยอรมันมีไหมคะ
พี่เจ้าเอาจริงๆเหรอ
เฮ้ย แป๊บนึงนะชอบจังหวะน้องถามนี้พี่จะเอาเหรอ พี่จะเอาเหรอ
จะให้หนูพูดจริงเหรอ
ไม่ต้องอะไรครับไม่เป็นไรไม่พูดเล่น
ได้นะ ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม
ได้คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปลอ่ะคำเดียว
เอาแบบว่าแบบเบสิกนะคะ
อ่า
ถ้าพูดก็น่าจะเดาออก
อ่า
ใช่เซอร์ใช่
พี่รู้จักชัยเมียงลูก
ใช่เซอร์
แล้วชายเหมียงนี่เป็นคำด่ามันใกล้ๆคำด่าแล้วนะชายเหมียง
ใช่เซอร์ ใช่เซอร์ ไอโอ๊ตใช่เซอร์ แม่งไม่รู้แปลว่าอะไรด้วยไม่รู้แปลว่าอะไรด้วย
เอาจริงนะ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะแต่กูรู้สึกโกรธมาก มันเหมือนแบบมันไม่ได้โกรธจากคำนะจากท่าทางเนี่ยแม่งเหมือนแบบไอสัตว์ไอสัตว์
อ่า สีเหลืองเยอรมันนี่ยังไงครับภาษาเยอรมัน
อ๋อ Gelb
โอ้เกมเหรอโอ้เกมมึงเกมบ่อยเลยแสดงว่าเหลืองบ่อยเหมือนกันนะมึงเกมบ่อยเลย
ใช่เสือใช่เสือ
พี่ครับผมเคยกินครับผมชายเซอร์หมี่เกี๊ยวครับไม่ใช่ครับนั่นชายสี่ครับ
ใช่สิฮะ
ครับผม
อย่างภาษาไทยคือกขคงภาษาอังกฤษคือ A B C D แล้วเยอรมันอ่ะ
ค่ะ A B C D E F G
ฮะฮะอ่ะอ่ะเป็น A B C D เหมือนกันเหรอคะหรือว่าไงแต่ออกสำ
ใช่ค่ะแต่แค่ออกเสียงต่างกัน
A นี่คือ R
R
อ๋ อ
R B C D E F G
อ๋อ
ใช่
อย่างชื่อเขามีความหมายกันปะหนูมีชื่อเยอรมันไหม
มีค่ะก็ยานินจานินไวเกล
ชื่อเยอรมัน อ๋อ
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมีความหมายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอย่าง มิลเลอร์มิลเลอร์ที่แบบคนรู้จักกันเป็นพวกนามสกุลหรืออะไรเงี้ยแปลว่าแบบเป็นคนคล้ายๆชาวนา
มูลเลอร์เหรอ
ใช่มิลเลอร์
โทมัสมูลเลอร์อย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นชาวนามาก่อนแล้วเนาะ
ใช่อ๋อไม่เกี่ยว
ความหมายของเขาเหมือนคุณนาทีก็คือเป็นแบบน้ำมันแปลว่าน้ำอะไรแบบนี้
อ่าอ่า อ่า ครับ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 
คุณมูลเลอร์
อ๋อ
คือบรรพบุรุษคุณอาจจะเป็นชาวนามาก่อนแต่เขา
ใช่เป็นไป
อ๋อ
เป็นนักบอล
ได้
โอเคโอเค
มาแล้วเป็นตอนนี้เป็นนักบอลแล้ว
โอเคโอเค
โอ้ยเฮียต้องมานั่งอธิบายเพื่อนกูเลยกูละเหนื่อยจริงๆเลยครับผมน้องเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ Location
ใช่ค่ะ
สุดๆไปเลยพี่เปิดดูครั้งแรกก็คือพี่ตกใจสุดไปเลยว่าคือสปอนเซอร์คือท่วมท้นมากตอนแรกมันเหมือนเล่นเกมจับผิดอะ
โอ้โห เออ
เราดูซีนนี้เฮ้ยซีนนี้สปอนเซอร์แน่ๆเลย
อ่า เอาจริงๆตอนแรกที่เราทำงานเนี้ยคือเราไม่มีตังค์ทำก็คือแม้แต่ตัวเพลงเองอะเรามีเงินลงทุนแค่40,000 บาทที่แบบเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเราอะ
40,000 บาท
โอ้โห
ใช่แล้วคือ40,000นี่คือมันยังไม่ cover ตัวเพลงด้วยซ้ำ
หนูไปคุยกับลูกค้ายังไงอะทำไมถึงได้มามหาศาลขนาดนั้นอะ
ก็คือเราทำ demo ก่อน
สอนเพื่อนพี่ได้ไหมสอนเพื่อนพี่ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ พี่คุยเท่าไหร่เขาไม่เคยซื้อพี่เลยนะ
เพื่อน กราบลูกค้าแล้วกราบอีกลูกค้าก็ไม่ให้เนี่ยหลังๆแล้วไปตีกอล์ฟนะไม่น่าเชื่อนะเพื่อนพี่หลายๆคนไปตีกอล์ฟตีผู้บริหารตีนั่นตีนี่
ใช่ อืม
หางานหาสปอนเซอร์มาให้เนี่ยตีกอล์ฟจนตอนนี้ตัวดำมาทั้งตัวแล้วจะเป็นธงชัยใจดีอยู่แล้ว ไม่น่าเชื่อนะสักบาทยังไม่เคยเข้าออฟฟิศเลยลูก หนูสอนหน่อยหนูสอนหน่อย
แรง มีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งที่หนูแบบไป DM หาเขาเพราะว่าหนูไม่รู้จะติดต่อยังไงแบบเป็นสปอนเซอร์แบบต่างประเทศอะ
จริงปะเนี่ย อ่าฮะ
แล้วแบบเบอร์ติดต่ออะไรก็หาไม่ได้อะเราก็เลยต้อง DM ไปก็คือบอกว่า
หนูก็เลยส่งเพลงกับขอสมมติ
DM ขอ contact หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบกว่าจะตอบก็3-4วันจนแบบหนูคิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละใช่
วันหนึ่งเบื่อร้องเพลงมาสมัครงานที่นี่ลูกนะ
เออ
นะ
ปล่อยชี้กำหมัดแล้ว
ได้
พี่คิดว่าพลอยชีน่าจะต้องหาช่วยทางนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่านักร้องไม่รุ่งหนูมีที่ไปแล้ว
หนูเป็น AE นะหนูมาสมัคร AE นะลูกนะสมัครตรงนี้นะนะนะ
ได้ค่ะ
โอ้มีคนถามว่าสนใจเป็นพิธีกรไหมครับ
นะ
จริงๆ
แทนมึงเหรอแทนมึงเหรอ
ก็ได้แต่หนูพูดไม่เก่ง
เดี๋ยวลูกไปร้องเพลง
หนูพูดเก่งหนูพูดเก่ง
ตรงไหนคะ
หนูพูดไม่เก่งติดติดขัดขัด
เอามา พี่โอ topic ของเราวันนี้ในงานซี
วันนี้ topic ของเราก็คือ
ถ้าไม่กินหมูหนูอยากจะกินอะไรคะงงเหมือนกันนะ
ใช่
หมูแพงมากเลยนะ
แพงแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะตอนเนี้ย
อ๋อชวนน้องมาเล่นในเมืองหนูเล่น
GTA ไหม
GTA ไหม
เคยเล่นค่ะเคยเล่น
roleplay
roleplay ไม่เคยแต่แบบออนไลน์
แต่เคย stream ไหมคะ
มีด้วยเหรอคะ
พี่เปิดเมืองกันเองค่ะสองคน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นลูก
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นลูกคือหน้าพลอยชมพูเมื่อกี้ตอนมองกูจริงเหรอเหมือนกูเป็นนายกปันหนึ่งกูเป็นแบบรัฐมนตรีอะไรสักอย่างเนี่ยจริงเหรอลงทุนไม่กี่บาทแล้วลูก มาแล้วมันยังไงดิพี่อู๋
ฮะ
กูแวะแค่นี้เลยเหรอแค่นี้เลยเหรอมึงให้กูแตะแค่นี้แล้วก็ไปเลยเหรอ
แล้ว topic ก็ไม่ได้เข้าเหี้ยกับเพลงด้วยนะ
โอ้ยนี่คือคำถามแค่นี้แล้วก็ไปเลยเหรอโอ้ยเฮียงั้นคุยกับพลอยชมพูเหอะ คุยเรื่องเพลงเหอะเฮียเสียเวลา
เรียบร้อยอูโดน
โอ้ยชิบหายไปเลยเฮียช่วงต่อไปเลยอะไรนะมีเฮียอะไรนะมีโอ้ไปเลยไปเลยไอสัตว์เอ้ย
อ่ะข่าวนี้เป็นข่าวพ่อลูกใช่ไหม แต่ก็บอกว่าโอ๊ตบอกน่ารักมาก
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากอันนี้ตลกมากอันนี้ไม่รู้พลอยชมพูเคยดูไหมเป็นคุณพ่อกำลังป้อนข้าวลูกอยู่แต่หน้าตาลูกคือบ่อจอยเลย ไม่จอยสุด
ๆกินข้าว ช่างมันเถอะผู้หญิงไม่ตายก็หาใหม่ได้เชื่อพ่อเลยจะไปก็ปล่อยให้มันไปเราต้องรักตัวเราเองรู้ไหมเขาไม่รักเราเราก็รักตัวเอง ไม่ต้องไปเครียด กินข้าวไป เราต้องอยู่นะเราต้องสู้นะรู้เปล่า
พ่อน่ารักดีว่ะ
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเว้ยคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเว้ย
โอ้โห
น่ารักจริง
เพิ่งไปอ่านข่าวสรุปแล้วว่าหนูคือง่วง น้องพลอยเคยได้รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเหรอเพลงอะไรอ่ะ
ของประกอบเรื่องรุ่นพี่อะค่ะหนังใช่หนูก็ร้อง
พวกพี่ยังไม่เคยได้อะไรแบบนี้เลยเนาะ ขนาดพวกพี่อยู่เนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
นี่ไงพี่ก็ได้รางวัลแล้วไงตอนต้นรายการอะ
ไออาร์ตไออู๋มันเค็มหมดแล้ว มันเค็มเครดิตไปแล้วลูกไม่ถึงพี่ทุกวันนี้เวลาได้รางวัลอะไรมันเค็มเข้าตัวเองหมด หลังคุยกับลูกค้าด้วย
ใช่
พี่ครับไม่มีผมช่องไม่เติบโตขนาดนี้ เขาแบบนี้อยู่แล้วเขาแบบนี้อยู่แล้ว เขาแบบนี้แล้วคนนี้ก็สุดซอยอยู่แล้ว พี่อาร์ตพรุ่งนี้ไป T-Pop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่อาร์ตด้วย
เลย
เอาพลอยด้วยเหรอ
พลอยไปด้วย
หนูก็ไปเหมือนกันไปถ่าย
น่าจะเทปเดียวกันแน่เลย
ใช่
กี่โมงไปกี่โมง
บ่าย 2อะค่ะ
ของ
พี่ตอนไหนอะคะ
9 โมง 10 โมง
เช้าเลยค่ะ
พี่กับพี่อาร์ตพร้อมกัน
เช้าเช้าทำให้เสียงมาทำยังไงกันเนี่ย
มึงอัดแล้วค่ะมึงพูดไปเลย
<laughs>
มึงอัดแล้วค่ะ มึงพูดไปเลยค่ะ
lip sync ค่ะ lip sync ค่ะ
ไว้
ข่าวต่อไปนะพี่โอเป็นข่าวเขาบอกว่าหดหู่สำหรับคนไทยมากเลยเพราะแม่ค้าซุดปล่อยโฮโดนจับขายไข่เกินราคา
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ประกันตัว100,000เว้ย
จริงเหรอ
ประกันตัวจับไข่อ่ะโอ้ย
ฮะ
ประกันตัวจับที่แม่ค้าขายไข่ เชี่ยเอ้ยประกันตัวจับไข่ไม่งั้นอีนี้ติดคุกหัวโตแล้ว
ประกันตัว100,000ส่วนโทษจำคุกสูงสุด7 ปีนะเว้ย เยอะมากนะ
อันนี้ก็มาเรื่องที่ขับมอเตอร์ไซค์ชนคุณหมออันนั้นก็แบบแสดงความเสียใจด้วยครับอย่างแรกเลยแล้วก็เหมือนที่เราคุยกันวันนั้นไงเรื่องที่มีรถมอเตอร์ไซค์มาขับบนทางฟุตบาทเห็นป่ะคือบอกแล้วว่าคนน่ะบางทีอ่ะไม่เคารพกฎแล้วก็กฎหมายบังคับใช้ไม่ดีมันผิดทั้งสองอย่างเลยฉะนั้นน่ะ บอกต้องไปบวชนะครับรับโทษก่อน
ครับ
มันบอกได้นะ
จริงๆนะแบบตอนที่หนูย้ายมาเมืองไทยครั้งแรกหนูรู้สึกงงมากที่แบบ
ตอน10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะแบบมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ใช้ชีวิตที่ประเทศไทยจริงๆแล้วแบบเวลาเราข้ามม้าลายอย่างเงี้ยแบบเรากลับต้องเป็นคนระวัง
ที่ต้องระวัง
ใช่
รถอ่ะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเพราะว่า
คือบางทีไฟเขียวแล้วเราเดินข้ามได้อะแต่รถบีบแตรไล่เรา
ใช่ ที่เยอรมันคือแบบไม่ต้องมองซ้ายมองขวาเลยถ้าแบบไฟเขียวสำหรับคนเดิน
เหยียบได้เลยใช่ไหม
เดินได้เลย
ไม่เป็นว่าเดินได้เลยโทษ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 
เดินได้เลยใช่
เหยียบได้เลย
ไม่เหยียบม้าลายไงเหยียบม้าลาย
อ๋อเหยียบม้าลาย
เหยียบซีบ้าได้เลยเหยียบซีบ้าเออ
เดินได้เลย นี่ไงนี่ไง
อ๋อพรุ่งนี้สึกแล้วครับทนกระแสไม่ไหว
อ๋อพรุ่งนี้สึกแล้วไม่จริงๆไม่น่าให้บวชตั้งแต่แรกแล้วคือกลัวเป็นเคยบวชพระแล้วเขามีกฎเลยอะไรบ้างนะ
อืม หนีคดีอะไรวะเนี่ย
คด
คีดีความ
ห้ามมีคดีแล้วก็
อ๋อ
ต้องตรวจโรคต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะว่าเราไม่เป็นโรคติดต่อโรคระบาดโรคร้ายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่น่าเกิดตั้งแต่แรกแล้วใช่ถูกต้อง
อ่า
ไม่น่าให้ประกันตัวแต่ใช่ถูกแต่ว่าไอ้ไม่ให้ประกันเนี่ยก็ว่ากันอีกเรื่องนึงเพราะว่าด้วยกฎหมายมันเสือกมีการใช้ตำแหน่งประกันตัวได้ไง
อืมอืม
พอใช้ตำแหน่งประกันตัวได้อะมันก็เลยไม่ต้องไปเสียเงินถูกไหมก็ว่ากันไปตามกฎหมายถ้าสมมุติว่าเคสเนี้ยมันจบแบบไม่ดีอะคนก็รอด่าเยอะนะ
อืม
ถูกป่ะเราก็รอตามข่าวรอด่าเยอะอีกอย่างหนึ่งอะถ้าไม่อยากให้คนด่าองค์กรที่ท่านทำงานท่านต้องแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างมันโปร่งใส
อืม
และทุกอย่างได้รับโทษแบบจริงจังคนถึงจะกลับมาศรัทธาการไปบอกให้คนอื่นมาศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่สิ่งนั้นมันไม่น่าศรัทธามันไม่ได้รักมาจากข้างในจริงมันคือการบังคับถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องคนที่เป็นคนใหญ่คนโตอะ action ให้เห็นว่าเนี่ยทำผิดไม่ว่าจะเป็นกี่กระทงก็ตามอะลงโทษให้คนเห็นว่านี่แหละทำผิดต่อให้เป็นคนที่ทำงานอยู่ในที่เดียวกันยิ่งคนที่ทำงานที่เดียวกันแล้วทำผิดกฎหมายเนี่ยมันยิ่งบ่ใจ
อืม
อืม
มันบ่เปิงอะ เข้าใจก่อ
<laughs> เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่โอ๊ตพูดเหนือบ่อยจังครับไปเจออะไรมาฮะ
ไส้อั่วไหมไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอสัตว์คนแบบพี่เจอของดีเมืองเหนือแล้วครับไอสัตว์กูอยู่ตรงกรุงเทพ
สายแรกคือใครพี่โอ๋
ยังไงสิ
สายแรกวันนี้น้องก็จะมาแชร์ประสบการณ์ความรักครั้งเก่าให้ฟังพี่เพราะว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นมา
โอ้
เชี่ย
ใช่เดี๋ยวลองคุยกับน้องเขาดูครับพี่
ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งสายเข้ามามึงอมยิ้มทำเหี้ยอะไร มึงอมยิ้มทำเหี้ยอะไรมึงเวลามึงพูดแล้วมึงอมยิ้มอ่ะเหมือนมึงมีอะไรไม่ดีอ่ะกูใจกูไม่
มีอะไรในใจเออมีอะไรใน
มี
มัน
ใจอ่ะ
something
หนูเห็นมันอธิบายไปกี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
พี่มันแบบ
มันมีลักษณะอะไรบางอย่างแบบ
มันแบบพี่มันแบบน้องเขาแบบอยากอธิบายรักเก่าแต่มันยิ้มปากมันกระตุกติ๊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 กเหมือนไม่มีเหี้ยแล้วไม่พูด ไอ้สัสเอามาเอาให้เปิงนะ
มา
โอ้ม่วนเลย
โอ้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ชื่ออะไรคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยมึงคุยก่อน
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ตลกใส่กูซะด้วยไอ้เหี้ยเอา มึงนึกจะลุกก็ลุกไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเล่นนะอะไรก็ไม่รู้
งงไปหมดแล้วเนี่ หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อพอใจค่ะ
พอใจอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22ค่ะ
22ตอนนี้ทำงานอะไรครับ
โฮมสเตย์ที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็เทรด forex เทรดคริปโตค่ะ
อ่ะวันนี้มีเรื่องอะไรคุยกับพวกพี่ครับ
เป็นเรื่องความรักตอนมัธยมค่ะเป็นเรื่องที่หนักมากถ้าเทียบกับอายุหนูตอนนั้นนะคะเพราะว่าตอนนั้นหนูอยู่แค่ม.3 แล้วก็แฟนเก่าหนูคนนี้ค่ะตอนแรกอยู่ต่างโรงเรียนแล้วก็พอขึ้นม.ปลายอะค่ะเขาก็ย้ายมาเรียนโรงเรียนเดียวกับหนูแต่ว่าอยู่คนละสายเขาอะค่ะเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลามีอะไรคือจะแบบพร้อมบวกอย่างเดียวเลยคือแบบไม่มีเหตุไม่ใช้เหตุผลอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็สร้างเรื่องสร้างราวเยอะมากเช่นประมาณว่าต่อยครูในโรงเรียนอะไรแบบนี้ก็มีอะค่ะก่อนที่จะเลิกกันนะคะมันมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดว่าเขารักเรามากถึงขนาดที่ว่าเขาสามารถแบบฆ่าเราแล้วแบบฆ่าตัวตายตามได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะคะหมายถึงว่าแฟนอายุเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นหนูประมาณ15แล้วเขา16ค่ะ
15 16คือขู่ฆ่ากันแล้วเหรอ
โหดจัง
แล้วทุกวันนี้มีแฟนหรือยังครับ
เรื่อยๆเลย
ทุกวันนี้มีแฟนใหม่หรือยังครับ
ค่ะ
ถ้าพี่แนะนำง่ายๆสั้นๆเลยนะก็เก็บไว้เป็นบทเรียนครับแล้วก็เวลาจะมีแฟนคนใหม่อย่าให้ได้แบบนั้นอีกก่อนจะคบอ่ะก็ศึกษากันให้ดีก่อนที่จะตกลงคบกันหมายถึงว่าคุยกันสักระยะหนึ่งก่อนเรียนรู้นิสัยก่อนว่าถ้าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วมันจะทำให้เราไปแบบไป trigger อาการแบบนั้นอีกความรู้สึกแบบนั้นอีกก็อย่าไปคบคนเราอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะมันมาจาก nature เว้ยอ่ะสมมติว่าผู้ชายเจ้าชู้มันไม่ได้มีเป็นสิ่งใดมันบังคับให้เขาเจ้าชู้นะเว้ยคือ nature เขาเป็นคนเจ้าชู้ผู้ชายอารมณ์ร้อน
เหมือนพี่โอ๊ตใช่ไหมคะเหมือนพี่โอ๊ตใช่ไหมคะ
เรียบร้อย
เปิดวาร์ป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 
เจ้าชู้นี่ถือว่าปกติไหมคะ
อะไรนะคะ
ไอ้เปิดวาร์ปเลยเปิดวาร์ปเลยมันเข้ามาเลยจะช่วยแล้วไอ้เหี้ยมันแล้ว เชื่อ
โอเคอ่ะสายต่อไปยังไงพี่โอ๋
ไปครับอันนี้มาปรึกษาพี่ เขาแบบว่าอยากขอวิธีที่แบบว่าโตมาโดยไม่ทิ้งความฝันสำหรับคนในยุคโควิดเนี่ย
โอ้โหอันนี้น้องพลอยชมพูจะให้คำปรึกษาได้ดีทีเดียว
เขาคือใครมาเลย เฮ้ย
เฮียมาแล้วกันเยอะแยะเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้เฮีย
สวัสดีครับผมที่จี
มึงเอามาลงไปเลยเฮียไป
เจอกันนะบ๊ายบายนะเจอกันนะ
เดี๋ยวโทษที เราเป็นใครอะไรยังไงทำไมมึงต้องแต่งตัวหล่อออกรายการกูด้วยวะ
คือวันนี้ครับเพื่อนผมบอกว่ามาออกหมีLIVEปะต้องเจอท่านประธานครับ
เป็นคนอะไรเราเป็นคนอะไร
เกาหลีเหรอ
안녕하세요 พักอินโฮ
อ๋อ
ชื่อพักอินโฮครับ
อ๋อเป็นคนเกาหลี
คือเพื่อนบอกว่าต้องมาเจอท่านประธานครับ
ประธานไหนวะ
ปาโมดปาทานปาโมดปาทาน
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยตั้งแต่พอใจแล้วนะไอ้เหี้ย
มาเจอท่านประธานต้องใส่สูทเรียบร้อยครับ
อ๋อ แล้วก็ ปาร์คถ้าพูดไม่ชัดก็ไม่ต้องพูด นะขยันพูดซะด้วย
อะไรอีกสองคนชื่ออะไร
อีกสองคนชื่ออะไรบ้าง
ตินครับแล้วก็เจนครับผม
แป๊บนึงนะครับร้อนมากเลย
อ๋อร้อน
ถอดสูทได้ไหมครับ
โอเคเชิญครับเชิญครับโอ้กูชอบ
โอ้โหอะไรของมันวะน่ะ
น้องเขาก็นั่งดูอยู่มึงก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ใส่บ็อกเซอร์กันสามคนนี้เป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกัน
ก็จริงๆอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะจริงๆอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ตกลงกันเองนะตกลงกันเองไม่เป็นไรตกลงกันเอง
ไอ้สัตว์ยังไงมึงจะแบบว่าสู่สามเหลี่ยมเงี้ยเหรอ เอาไหนวันนี้มีเรื่องอะไรจะปรึกษาสิ
พวกเราก็ทำพวกคอนเทนต์ออนไลน์อย่างนี้อยู่แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะทำอยู่เหมือนกันเนาะวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่แบบกำลังทำตามความฝันนะครับแต่ก็แบบเจอโควิดเจอล็อกดาวน์เจออะไรอย่างเงี้ยครับความฝันมันก็แบบค่อยๆลดหลั่นไปตามอายุที่เราโตขึ้นนะครับอยากจะขอคำปรึกษาพี่ๆว่าจะทำไงให้ความฝันอย่างเงี้ยมันคงต่อไปเรื่อยๆในช่วงนี้ครับ
เราเข้าใจเลยเพราะว่าปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแบบเราว่างงานมากพอโควิดแล้วก็แบบเรื่องส่วนตัวช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรทำเลยคือสิ่งที่เรามี passion เราทำไม่ได้เพราะโควิดแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยบางทีถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆนะเวลานี้ได้อะอย่าทิ้ง passion ของเราก็คือถ้าเกิดว่าเรายังมีไฟอยู่ก็ทำไปเลยทำทุกอย่างที่เราทำได้ที่เรามีโอกาส
ปีนี้พี่อายุ37ย่าง38แล้วพี่เพิ่งมีโซโล่อัลบั้มครั้งแรกทั้งที่กูอยู่เป็นนักร้องอยู่ในวงการมา10กว่าปี15ปีอ่ะนี่คือปีที่กูเพิ่งจะมีอัลบั้มครั้งแรกในชีวิตต่อให้เรามีความสามารถขนาดไหนอ่ะแต่มันยังไม่ใช่เวลาของมึงอ่ะมันก็ยังไม่ใช่เว้ยเวลาและโอกาสมันจะมาสำหรับคนที่พร้อมเสมอฉะนั้นเนี่ยมึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้เสมอเพราะมึงไม่มีทางรู้เลยว่าโอกาสจะมาหามึงเมื่อไหร่ถ้ามึงอยากเป็นตัวจริงอ่ะพยายามไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันจะมาหามึงเอง
น้องพลอยพูดไปแล้วพี่โอ๊คพูดไปแล้วถ้าเกิดในทางของพี่นะคบเพื่อนเก่งๆไว้
กลับมาที่กูอีกแล้ว โอ้โห
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ไอสัตว์มึงแม่งไม่ใช่ผู้ด้วย มึงแม่งผีพุ่งใต้
เดี๋ยวครับ แป๊บเดียวครับหน้าอย่างผมนี่ออกจีบหนูหน่อยได้ไหมครับจีบหนูหน่อย
อ๋อออกจีบหนูหน่อยได้ไหม
หน่อยครับ
ได้มึงมีแฟนยังมีแฟนยัง
ยังไม่มีเลยพี่안녕하세요 안녕하세요
เอาไอ้เหี้ยพูดชัดเลยสัตว์ พูดชัดทีเหี้ย มีคนบอกอ้าวไอสัตว์อยู่ดีก็พูดชัดชิบหายเด็กเหี้ย
ไอ้ป้าหลอกลวงประชาชนเหรอ
ผมซ้อมภาษาเยอรมันมาเพื่อวันนี้
เอาลองดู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  คนเราต้องให้โอกาสคนไอ้เหี้ย
Hey Schnitte heute schon belegt
บอกว่าอะไรอ่ะบอกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ถามว่าน้องพลอยชมพูชอบกินหอยทอดไหม
ผมได้ยินว่าคำเนี้ยมันเป็นแบบประโยคแบบจีบสาวครับว่าแบบ
เอ้าทำไมอยู่ๆพูดชัดอ่ะ
เวลาว่างไหม
เยอะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
แต่พูดอีกรอบสิ
ขออีกรอบหนึ่ง
Hey Schnitte heute schon belegt
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
กูว่านะ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
มึง
พวกมึงอะใช้เถอะ
อ่ะสายอีกสายหนึ่ง
สายหนึ่งอันนี้เขามาปรึกษาพี่เขามีปัญหาเวลาเข้ากับคนอื่นปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ได้เคยแบบขั้นหนักๆคือเป็น panic เลยใช่กลัวการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
โอ้ introvert เหรอเขาเป็น introvert เหรอโอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรคะ
ชื่อมิมค่ะ
แป๊บนึงมิมแป๊บนึงนะ
ครับ
ได้ค่ะ
เสียงหวานชีอีสัตว์โอ้โหเมื่อกี้ไก่เฮียปาร์คแล้วก็โชคโคกห้าไอเชอร์ไอเชอร์ไอสัตว์เฮียอะไรกันมั่วซั่วโอ้โหพอมิ้นมาครับ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ21ค่ะ
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
เรียนมศวค่ะ
โอ้ยใกล้ๆแกรมมี่เลยคณะอะไรคะ
คณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ
เดี๋ยวนะรูปวาดนั่นคือแฟนวาดเหรอคะ
ไอสัตว์
วาดเองสิคะ
ไม่แล้ว ไอ้กีตาร์ข้างหลังรูปเป็นกีตาร์แฟนเหรอครับ
กีตาร์หนูกีตาร์หนู
กระเบื้องข้างหลังนั่นแฟนปูให้ป่ะครับ
ไอสัตว์ช่างสิเฮีย คนเฮียมาปูกระเบื้องให้ชิบหายเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์อะไรเรื่องราวเป็นยังไงคะ
อ๋อก็คือ
เฮ้ยพี่ป๊อปมา
เดี๋ยวดูแป๊บนึงป๊อปปองกูลมาลูกป๊อปปองกูลมาว้าว
ก็คือด้วยความที่เราเรียนท่องเที่ยวอ่ะแล้วเราต้องเป็นไกด์ใช่ไหมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแต่ว่าพอแบบเจอคนเยอะๆอ่ะมันจะ panic ล่าสุดเหตุการณ์ที่เป็นอ่ะก็คือไปเป็นไกด์นี่แหละเป็นไกด์ญี่ปุ่นแล้วก็พูดต่อหน้าเพื่อนประมาณ80กว่าคนแล้วอยู่ดีเราท่องสคริปต์มาอย่างดีนะแต่เราช็อกอ่ะช็อกจนแบบตัวสั่นจะเป็นลมใจสั่นอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าไอการที่เราพูดไม่เก่งนี่แหละมันกลายเป็นปมของเราไปแล้วอ่ะ
เด็กๆเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้ไหมคะหมายถึงว่าตอนเราแบบวัยเยาว์
ด้วยความที่เราเคยอ้วนมาก่อนนะคะแล้วแบบเพื่อนอะไม่คบแล้วเพื่อนอะชอบแกล้งก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมแล้วก็ introvert ไปเลย
อย่างแรกหนูเป็นคนเวลาหนูพูดนะรูปปากเขาเป็นคนรูปปากน่ารักมากเลยเนาะ
ลิซ่าเลยเชื่อไหมว่าพี่ไม่ได้ฟังเรื่องผมเลย
น้องพลอยชมพูมีปัญหาในการเข้าสังคมแบบนี้ไหม
คือเรารู้สึกว่าเรา relate เรื่องราวเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็เป็นเด็กที่อ้วนเหมือนกันแล้วแบบเราก็เคยพยายามเข้าหาเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับเราถูกปฏิเสธบ่อยๆจนเราเองก็เป็น introvert เหมือนกันแบบไม่สุงสิงกับใครคือเพื่อนสนิทก็มีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเหมือนกับพอเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มพยายามปรับความคิดตัวเองคนอื่นจะเกลียดเราไม่ชอบเราหรืออะไรก็ตามช่างมัน
ถ้ามุมพี่นะพี่เป็นคน introvert สุดๆหนูเห็นพี่เป็นคนตลกแบบนั้นจริงๆพี่เป็นคน introvert แบบเชี่ยสุดๆอะทุกครั้งที่พี่ on stage หรือว่าพี่ทำอะไรก็ตามอะคนเห็นหน้าโอ๊ตปราโมทย์คนจะรู้สึกว่าเชี่ยพี่โอ๊ตแม่งมาแล้วเฮียตลกแน่เลยเขาไม่ได้พูดนะ
ค่ะ
แต่แววตาหรือกิริยาบางอย่างเราทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาคาดหวังกับเราแหละ แต่ไม่ใช่เรื่องผิดนะถูกแล้วที่เขาเห็นโอ๊ตปราโมทย์แล้วเขารอความสนุกเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อของเราอยู่แล้ว get ไหมแต่สิ่งเหล่านั้นบางทีมันกดทับเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนเราต้อง please คนอื่นตลอดเวลาแล้วก็กลายเป็นว่าหลังๆคือร้องเพลงเสร็จขึ้นรถก็ร้องไห้โดยที่ไม่มีเหตุผลหรืออะไรเงี้ยนั่นแหละมันเลยทำให้เราอ่ะต้องไปหาหมอเพื่อจะคุยแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ออกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังกับเราเขาอาจจะเห็นอยากเห็นแค่เราหรืออาจอยากเจอแค่เราหรืออาจจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราดีขึ้นแล้วทุกวันนี้พี่ก็เหมือนพลอยเลยที่พลอยพูดเมื่อกี้เลยกลายเป็นทุกวันนี้พี่ไม่ค่อยแคร์แล้วอะว่าคนอื่นจะเกลียดพี่หรือรู้สึกยังไงกับพี่ หรืออะไรก็แล้วแต่พี่รู้สึกว่าก็กูเป็นของกูแบบนี้คือเขาเรียกว่านะเกลียดกูในแบบที่กูเป็นดีกว่ารักกูในแบบที่กูต้องมาเสแสร้งให้มึงดูเลยใครจะด่าอะไรใครจะคอมเมนต์อะไรไม่ดีใครจะว่าแรงๆพี่ก็ช่างแม่งแล้วเพราะพี่รู้สึกว่าพี่รู้ว่าสิ่งทุกวันนี้พี่ทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครจุดมุ่งหมาย ในชีวิตคืออะไร พอแล้วที่เหลือก็คือช่างแม่ง
สุดยอดค่ะจะเก็บไปใช้นะคะ
สักหน่อยดิคุยกับน้องเขาหน่อย
พี่ว่าช่วงอายุของแต่ละคนน่ะมันจะต้องค่อยๆแบบสอนตัวเราเองไปเรื่อยๆอ่ะพี่ว่าไอ้พวกช่วงอายุเนี่ยมันจะทำให้เราต้องเจอกับอะไรมากมายแต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสเราโฟกัสที่คนมากมายหรือโฟกัสที่ตัวเราถูกไหมอย่างพี่เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นโฟกัสทุกอย่างเฮ้ยคนนั้นจะโอเคปะวะคนนี้จะโอเคไหมคนนั้นจะไหมแต่สุดท้ายเราต้องโฟกัสที่ตัวเราว่ากูออกไปทำงานหาเงินดูแลครอบครัวเท่านี้เลยคนอื่นโอเคไม่โอเคเราทำให้มันถูกต้องถ้าจะชอบไม่ชอบเรื่องของเขาอันนี้คือสิ่งที่พี่คิดถูกผิดพี่ไม่รู้นะพี่พูดเทศได้เท่านี้พี่พูดเทศได้เท่านี้
คือพี่เพิ่งไปสัมภาษณ์รายการเจ๊คิมกินรอบวงมาแล้วพี่ก็พูดเรื่องนี้แหละพี่พูดเรื่องแบบ 4-5 ปีที่แล้วอ่ะพี่แบบต้องมานั่งแถลงข่าวตอนเลิกกับแฟนเก่าอะไรเงี้ยว่าแบบขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังขอโทษนั่นขอโทษนี่อะไรเงี้ยแล้วพอในวันนี้พอมันย้อนกลับไปมองอ่ะก็กลับมาถามตัวเองว่าไอ้เหี้ยกูทำอะไรผิดวะ กูเลิกกับแฟนไงแล้วทุกคนก็เจ็บปวดหมดอ่ะกูเจ็บปวดแฟนกูเจ็บปวดแต่ยังโดนทุกคนลุมด่าให้เจ็บปวดเพิ่มอ่ะแทนที่จะปลอบใจกันอ่ะกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยกูทำอะไรให้สังคมแบบมันแย่เหรอวะมันก็เลยนั่นแหละเป็นกำลังใจให้เรานะเราต้องสู้นะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างเดียวเลยที่หนูตอนนี้หนูมีทรัพย์สินที่มันประเมินค่าไม่ได้คือบุคลิกรูปร่างที่น่ารักหนูเอาสิ่งนี้ออกไปให้โลกมันได้เห็นลูกฉะนั้นออกไปเลยครับออกไปใช้ชีวิตออกไปมีความสุขกับมันครับ
เปิดวาร์ปเลยค่ะพี่รอตรงนี้แหละ
นี่รอเลย
มิหมู
แหมเข้าใจอ่านชื่อซะด้วยอ่านแล้วน่ารักเชียร์หนูทำงานในวงการปะคะ
เป็นนางแบบค่ะ
นั่นไง
เพราะว่าหนูเป็นคนหน้าตาสวย
วันละมวนเรียกได้นะคะ
นั่นแน่
หางานให้กูซะแล้ว หางานให้กูแล้ว
panic ชน panic กันหน่อยดีกว่ามั้ย
มึงต้องพูดว่าอ๋อมารักษา panic ด้วยกันมึงใช้คำว่า panic ชน panic หน่อย ยอด follow IG ขึ้นเร็วมากครับ 6,900 เนี่ยมึงลอง refresh ทีนึงสิ 7,800 แล้วครับ
แรงมาก
มึงนี่นะไอ้พวกชาวเน็ตนะบ้ากามอีกแล้วนะ
นี่ฟองกูนมาแล้วไหลลมเลยครับ
ครับผม ครับผมงั้นถามตรงๆมาเลยครับพี่ถามแทนชาวเน็ตเลยมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
โอเค มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอ้บอกพี่โอ๊ตครับเจ็บสัตว์ พอพี่ครับตอนนี้กลับไปดูยอดใหม่ครับผม unfollow แล้วครับพี่
เหลือ 6,200 นะ 6,200 โอ้ใจ
พี่ครับใจผมแตกสลายเป็นสิ่งเสี่ยงครับ
เมลอน
เมลอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมลอนนี่เป็นคนแรกๆในเมืองโคตรคูลทาวน์ที่กูรู้จักเลยนะเมลอนที่เล่นจริงๆหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อโฟนค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
อายุ 21 ค่ะ
ไหนเล่า role ของเมลอนให้ฟังหน่อยว่า role ของเราเนี่ยเมลอนบุคลิกเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไง
ก็จะเป็นคนแบบเหมือนตลกต๊องๆอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็แบบมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคน
มีน้ำใจ ไอ้เหี้ยเมลอนเหมือนมึงเขียนสมุดพกไงไปให้พ่อแม่อ่านตอนเด็กอ่ะ
มีน้ำใจ
เด็กชายปราโมทเป็นคนมีน้ำใจครับเข้ากับเพื่อนทุกคนได้ดี ไม่เคยเยี่ยวรถที่นอนครับ ไอ้เหี้ย
เมลอนคือคนแรกที่พาโบเจอรู้ป่ะไปเจอเมลอนเสร็จปุ๊บแล้วก็จีบเมลอนแล้วเมียด่าแล้วเมียด่า
คือมึงไปจีบเขาในเกม
ใช่
แล้วเมียคือแม่แยมอ่ะเมียมึงอ่ะ
เข้ามาด่า
ด่ามึง
แล้วกูตกใจ EP แรก กูลบทิ้งรถอยู่วิ่งอยู่กลางถนนในเกมนะบนทางด่วนพี่บอกว่าเมลอนจอดก่อนพี่ลงแล้วพี่ออกจากเกมเลยอ่ะคือแบบลงกลางทางด่วน
ในเกมอะนะ
ใช่
ในเกมคืออยู่บนถนนในเกม
ใช่
ลงจากรถ
เลย
ปิดคอมเลย
ปิดคอมเลย
ดึงปลั๊กเลย
เลยคือหนูงงมากเขาบอกว่าพี่ต้องไปแล้วนางฟ้ามาสักอย่างนี่แหละ
อ๋อพี่ต้องไปแล้วเพราะนางฟ้าในชีวิตจริงมาอาร์ตมึงนี่มันกระจอกจริงๆนะ
อ่ะน้องพลอยช่วงท้าย
โปรโมทหน่อยค่ะหนักๆเลยมีอะไรบ้างตอนนี้นอกจากเพลง Location
ก็นอกจากเพลง Location น่าจะพรุ่งนี้จะมีเพลงประกอบละครด้วยของช่อง 3
ว้าว
ใช่
อยากให้น้องเขาเฉลยเหรอว่าคำด่าแปลว่าอะไรเหรอ
พูดได้
กระซิบกระซิบอยู่กระซิบพี่อาร์ตกระซิบ
อ๋อ
แปลว่า
พูดได้ฮะ
พูดได้
เฮียเฮียเฮีย
โอ้ยมึงพูดทั้งชีวิต
อังคารหน้าเราบอกได้ไหมใครมา
อังคารหน้าวันที่อะไร
เอา
ไอ้เหี้ยวันอังคารหน้ากูเป็นแขกไอ้สัส เป็นไงช่องตัวเอง รายการตัวเอง เป็นแขกเอง
อังคารหน้ามึงเตรียมตัวได้เลยนะ
และกูเป็นแขกไม่ว่าใครเป็นพิธีกรอูนภาคภูมิ สนุกแน่ครับ